ปฐมเจดีย์ในครูไม่ใหญ่ตั้งใจ จะสถาปนาจะสร้างมานานแล้วนะจ๊ะแต่เดิมตั้งใจ จะสร้างตรงจุดที่สร้างมหาธรรมกายเจดีย์ แต่พอดีความสูงตรงนั้นที่วาดเอาไว้มันสูง150 เมตร จากพื้นไปเนี่ย ปรากฏว่ามันเป็นละ ท้องเครื่องบินที่ กำลังจะล่อนลง ที่ดอนเมือง มันติดตรงนี้เขาทักท้วง ก็เลยต้องย่อส่วนหาเจดีย์ใหม่ นะครับเป็นอย่างที่เราเห็นที่มหาธรรมกายเจดีย์นะจ๊ะ แต่คราวนี้จะสมหวัง นี่ของครูไม่ใหญ่แล้วจะสร้างปฐมราชธรรมเจดีย์ณพุทธอุทยานนานาชาติ อำเภอโพนวิสัยจังหวัดหนองคาย เพราะนั้นก็ต้องไปเอาบุญตรงนี้กันนะจ๊ะ สำคัญนะจุดตรงนี้นะโอ้ เป็นที่ชุมนุมของประวัติศาสตร์ ที่สำคัญทีเดียวที่ ถูกเก็บไว้โดยพญานาค ผู้มีบุญมายาวนาน 2,000 กว่าปีทีเดียว นั่นคือวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์ใช่ไหมจ๊ะ ที่เมืองสังกัสสนครแล้วก็ เปิดโลก มนุษย์สวรรค์นรก เห็นพร้อมๆกัน ทำให้สัมมาทิฏฐิ เกิดขึ้นในวันนั้นแล้วก็มีการตั้งมโนปณิธานอย่างยิ่งใหญ่ ที่ ปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เนาะ วันนั้นที่เมืองสังกัสสนคร ได้เกิดสิ่งนี้แล้ว พญานาค ได้ไปเห็น นาคยักษ์คนธรรพ์ครุฑ เทวดาเห็นกันเยอะแยะแต่ผู้ที่บันทึกประวัติศาสตร์คือนาค ตรงนี้จ้ะ พอมาถึงวันมหาปวารณาทีก็ ระลึกนึกถึงพระบรมศาสดาเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ จึงนึกถึงบุญที่จำศีลอยู่1 พรรษานี่นะจ๊ะ นอกพิภพบาดาล และกลั่นจิตกลั่นใจใส่เป็นบั้งไฟพญานาค แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ซะด้วย นี่นะจ๊ะ ช่วงนี้สำคัญทีเดียว ของแม่น้ำโขง แล้วก็เป็นช่วงเดียวเท่านั้นเอง ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนาะ ปีนี้ดูเหมือนว่า พุทธอุทยานจะเป็นแชมป์นะ โดยได้รับการยืนยันจากพี่น้องฝั่งลาวเนี่ยนะจ๊ะ ยืนยันว่าได้เห็นบั้งไฟพญานาค ขึ้นที่ ตรงต้นมะขามพุทธอุทยานเนี่ย300 กว่าดวง นี่เนาะ ส่วนของฝั่งพุทธอุทยานฝั่งไทย กับเห็นฝั่งของ ลาวตรงโน้น100 กว่าดวง ในวันเดียวกันนะจ๊ะแต่เฮคนละที ใครเห็นก็เฮทีเดี๋ยวก็ฟังลาวเดี๋ยวก็ฟังไทยอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป โป้ง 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 เพื่อจะได้สถาปนาพุทธอุทยานจ้า
สาธุ มันก็เชื่อมโยงกันชัดเจนนะครับแน่นอนครับ เราก็คงไม่แปลกใจว่าณปัจจุบันดวงแก้วที่หลวงพ่อมอบให้ไปนี่ไม่ใช่7ดวงแล้ว
ครับ
เกือบ20ดวง
ครับ
<laughs> แปลว่าที่ตรงนี้สำคัญจริงๆ
ครับ
และที่ผมเกริ่นไว้ในต้นว่าที่ตรงนี้เนี่ย จะเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาซึ่งท่านพญานาคก็สืบทอดมาถึงปัจจุบันแล้ว แล้วเราจะสืบทอดกันยังไงต้องมาดูโครงสร้างนะครับอาจารย์ที่ได้ประสานงานตรงนี้มาครับผม
ครับ สำหรับ ผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นะครับที่จะ สร้างพุทธอุทยานนานาชาติ
ครับผม ครับผม
ที่เราจะไปสถาปนากันเร็วๆนี้นะครับเกี่ยวกับเจดีย์นะฮะ
ครับผม
ถ้าในส่วนตัวแล้วเนี่ย คือตั้งแต่สร้างบารมีกับพระเดชหลวงพ่อมานะครับ
ครับผม
คือได้ทำโครงการเส้นทางมหาปูชนียาจารย์นะครับ
ครับ
ที่เรามีความศรัทธาเลื่อมใสในพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วนะฮะ
ครับผม
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นการ ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาโครงการหนึ่ง
ครับผม
เพราะว่าพระเดชหลวงปู่นี่เป็นบุคคลสำคัญที่ยืนยันได้ว่า สิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบในวันวิสาขบูชาคือตรัสรู้ธรรมนั้นนะยืนยันได้จริง
ครับผม ครับ
นะครับ ส่วนที่ เรื่องราวของพุทธยานนานาชาตินี่ เป็นสถานที่ที่จะโดยตรง
ครับ
นะครับที่เกี่ยวโยงกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
นะครับโดยเฉพาะที่พระเดชคุณพ่อท่านได้เล่าว่าพญานาคมีจิตเลื่อมใส
ครับ
ในวันเทโวโรหณะ
ครับผม
นะครับ สำหรับพื้นที่เกือบ300 ไร่นะครับในพุทธยานเองพระเดชคุณพ่อท่านได้ ให้แนวทางในการออกแบบเอาไว้
ครับ
นะครับที่แบ่งเป็น3โซนด้วยกัน คือโซนที่ติดแม่น้ำโขง
ครับ
นะครับท่านบอกว่ากันเลยไม่ต้องสร้างอะไร
ให้ว่างยาวไปเลยตลอดแนว
ว่างยาว ปลูกหญ้าอย่างเดียวนะครับให้ไว้สำหรับสาธุชนประมาณ
ครับผม
100,000 คน
ครับ
นะครับนั่งชม
ครับ
บั้งไฟพญานาคนะครับ
ครับผม
นอกจากนั้นก็วันธรรมดาก็จะใช้เป็นที่อบรมอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับโซนกลางเนี่ย ก็จะเป็นต้นสน
อืมครับผม
นะครับ ต้นสนนี่ก็ปลูกง่ายโตเร็ว
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็ให้ร่มเงา
ครับ
ท่านเคยให้นัยยะเหมือนกันว่าปลูกต้นสนเนี่ยตอนนั้นที่ไปช่วยปลูกเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีความสูงส่ง
อืม
สูงเสียดฟ้าขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับต้นสนก็บัดนี้ก็โตแล้ว และก็หลายท่านที่เคยไปก็จะเห็นว่า ใช้เป็นที่ปักกลด
ครับ
ของพระภิกษุนะงานโครงการต่างๆนะฮะ
ครับ
ครับ ส่วนโซนหน้านะครับที่ติด
ติดถนน
ถนน
ครับผม
นะถนนเส้นนี้ก็คือถนนเส้น จังหวัดหนองคายสู่จังหวัดบึงกาฬ
ครับผม
นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีตัวอาคารหลักๆนะครับคือ อาคารอเนกประสงค์
ครับ
ตรงนี้ ที่ออกแบบไว้ว่าจะไว้เป็นที่ปฏิบัติธรรม นะครับเป็นที่ประชุมสัมมนา
ครับ
เรานึกคล้ายๆกับว่าสภาธรรมกายสากลอย่างนี้นะฮะ
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์มหาธรรมกายเจดีย์อันนี้ก็ถอดแบบมาลักษณะโครงสร้างเดียวกัน
ครับผม ครับผม
ว่า ด้านหน้าเป็นที่ เป็นสภาที่ประชุมสำหรับ นักปฏิบัติธรรม
ครับผม
หรือต่อไปจะใช้เป็นศูนย์สัมมนาในเชิงพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นนะครับ และภายในก็จะมี พระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งคือพระธรรมกายเป็น พระประธานอยู่ในอาคารหลังนี้
ครับผม
นะครับ ส่วน อาคารหรือโซนที่จะมีอีก2จุดนั่นก็คือ ศูนย์เรียนรู้ถึงใช้ว่าศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ที่เราได้ชมสื่อต่างๆไปนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่เรื่องของการบังเกิดขึ้นของพญานาคนะครับที่ย้ายถิ่นมาจาก
ครับ
ลุ่มแม่น้ำ คงคาทางด้านโน้นมาถึงแม่น้ำโขงปัจจุบันและก็เห็นปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็จะอยู่ในศูนย์เรียนรู้นี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ
อืม ครับ
ในตอนต่างๆที่เกี่ยวกับพญานาค
อืม
นะครับ อยู่ในขั้นการออกแบบอยู่
ครับผม
ต่อไปอาจจะเป็น เราไปที่พุทธยานปั๊บเนี่ยก็ไปสถานที่นี้ก่อนนะครับ
ไปดูก่อนว่ามายังไงไปยังไงอืม
มายังไงก็ได้ศึกษาประวัตินะครับอาจจะเป็นสื่อวิดีทัศน์นะครับ
ครับผม อาจจะเป็น 3D ก็ได้
3D นะครับเหมือนอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆนะครับก็ได้เข้าใจก่อน
อืม ครับผม ครับผม
นะครับ แล้วก็จะมี หน่วยประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับมีของที่ระลึกอะไรจำหน่ายก็อยู่ในโซนนี้ทั้งหมดนะครับ
ครับผม อืม
ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ที่พักนะฮะจะเป็นของพระภิกษุสงฆ์ส่วนหนึ่งที่ไปประชุมสัมมนา
ครับผม
นะครับหรือจะเป็นวิทยากรท่านที่ไปให้ความรู้ต่างๆนะครับก็จะเป็นโซนหลักๆอยู่
อืม
ที่ได้เรียนให้ทราบ
ครับผม
ประเด็นสำคัญอีกอย่างนะครับล่าสุดที่พระเดชหลวงพ่อท่าน ดำริขึ้นมา
มีความเมตตาขึ้นมาพูดง่ายๆโอ้
ก็คือแท่นศิลา แท่นศิลาที่จะจารึก บุคคลประวัติศาสตร์
ครับผม
นะครับที่สถาปนาพุทธอุทยานนานาชาติ
ครับ
นะครับก็จะจารึกเกี่ยวกับว่าความเป็นมาอย่างไง ใคร ที่ได้ถวายที่ดิน
ถวายที่
นะครับใครที่ร่วมกันสถาปนาในวันนั้นนะครับทอดผ้าป่าต่าง
ทอดผ้าป่า หรือเป็นประธานเสา
ๆครับและโดยเฉพาะเนี่ยนะฮะ
ครับ
2,600 ต้น นะครับท่านใดที่ร่วมบุญนะฮะ
ครับ ครับผม
เสา หนึ่งใน 2,600 ต้นก็จะมีชื่ออยู่แท่นศิลานี้
ครับผม
ซึ่งพระเดชคุณพ่อท่านก็บัญญัติและก็ออกแบบไปเรียบร้อยแล้ว
โอ
นะครับก็จะอยู่
้
ด้านหลังของอาคารอเนกประสงค์
ครับผม
นะครับเชื่อมต่อกับ ปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์
เชื่อมมาเลย
ครับ
อ๋อก่อนจะไปถึงปทุมราชก็ผ่านป้ายนี้ก่อน
จะมีแท่นนี้ก่อน
ปทุมราชเสร็จก็ไปชมบั้งไฟริมฝั่งโขงต่อ
บั้งไฟ ครับ
โอ้
เนี่ย
ครับผม
เมื่อกี้ที่ได้ชม สื่อนะครับที่พระเดชคุณพ่อท่านเล่าในเรื่องราวในอดีตนะครับความเป็นมาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ทำให้มีความภาคภูมิใจอยู่นะครับว่า แผ่นดินตรงนี้เนี่ยเราได้มาร่วมกันรื้อฟื้น
ครับผม
จริงๆเรื่องราวของบุคคลที่เลื่อมใสใน พระรัตนตรัยทั้งสิ้นนะครับ
ครับผม
แม้แต่ มองไปนะครับ ข้ามฝั่งของนี่ที่ภูเขาควายนะฮะ
นี่ในเรื่องราวก็มีนะ
ก็ยังมีนะผู้สำเร็จเกิดขึ้นตั้ง หลายพันปีก่อนก็ยังมีอยู่
ครับผม
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยแผ่นดินตรงนี้เนี่ยพูดง่ายอาณาบริเวณต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
แวดล้อมด้วย ประวัติศาสตร์ที่สำคัญในอดีตทั้งนั้นเลย
ครับผม
เพราะนั้นบุคคลที่จะไปในวันที่ 28 นี่นะฮะ
ครับผม
ต้องเป็นบุคคลประวัติศาสตร์จริงๆนะฮะ
จริงๆเลย งานนี้ผมมาเลิศมากเลย
จะต้องมีชื่ออยู่ในแท่นศิลาให้ได้นะฮะ
<laughs> ใช่ครับ ครับผม
แล้ว ถึงแม้ว่าเวลาผ่านไปเนี่ย
ครับ
เรากลับไปคราใดเนี่ยนะก็ไปอย่างน้อยที่สุดก็ไปยืนริมโขง
ครับผม
แล้วก็ไปดูแท่นศิลานะครับ
ครับ
แล้วก็เล่าขานให้บุตรหลานของเราเนี่ย
ครับผม
นะว่าชื่อคุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงไหนบรรพบุรุษเราอยู่ตรงไหน นะในอดีตนะฮะเคยสร้างอะไรกันมาบ้าง
ครับผม
นะครับเพราะนั้นจึงเป็นความเมตตาของพระเดชคุณหลวงพ่อ
ครับ
ที่ท่านได้เมตตาให้สถาปนาแผ่นดินนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ครับ
เมื่อคือท่านก็ได้เกริ่นมาหน่อยหนึ่งครับถึงเจดีย์จำลองน่ะ อาจารย์พอเล่าตรงนี้ได้ไหม เพื่อใครยังไง
โมเดลใช่ไหมครับ
ครับผม
สำหรับปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์เนี่ยครับพระเดชคุณพ่อท่านก็จริงๆของที่ระลึกนะฮะ
ครับผม
ตั้งแต่สร้างวัดมา
ครับ
เรายังไม่เคยมีของที่ระลึกที่เป็นรูปลักษณ์ของเจดีย์เลย
ที่มีทุกมิติเห็นเป็นรูปทรงอย่างนี้เลยเนี่ยดอกบัวนี่ไม่เคยมีนะ
นะ ฮะก็เรียกว่าเป็นโมเดล เป็นโมเดลนะฮะ
ครับผม
ก็ยังไม่เคยมีเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรกนะครับนะฮะ
ครับผม
ผมได้เข้าไป นะครับในพุทธศิลป์
ตอนไปเชิญมาเชิญดวงแก้วนี่แหละ
ดวงแก้วเห็น โมเดลนี้
ครับผม
งามมาก
สวยมาก
สวยมากงามมากและก็ล่าสุดเพิ่งทราบว่ารอบๆองค์เจดีย์นี้นะฮะ พระเดชคุณพ่อท่านก็ให้เพิ่ม แท่น รอบองค์เจดีย์เนี่ยเป็นที่พระภิกษุได้นั่ง
คล้ายๆว่าเป็นสังฆรัตนะ
เป็นสังฆรัตนะ
รอบดอกบัว
ครับ
นะครับ
คล้ายๆเรานึกถึงของมหาธรรมกายเจดีย์นะครับจะมีพระสงฆ์นั่งรอบนะครับ
มหาธรรมกายเจดีย์ แปลว่าพระสงฆ์ก็อยากเห็นบั้งไฟเหมือนกัน
ครับ ก็พูดง่ายๆเวลาเราไปสักการะปทุมรัตน์เจดีย์ก็ครบเลยพระรัตนตรัยนะฮะ
ครับ ครับ ครบเลย
เป็นวงของสังฆรัตนะ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ธรรมรัตนะอยู่ตรงกลาง
ครับ
นะครับและ พุทธรัตนะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบ
ครับ มีบางท่าน ได้ถามผมเหมือนกันว่า
ครับ
เจดีย์ องค์นี้เนี่ยประดิษฐานอะไร
เพราะว่ามหาธรรมกายเจดีย์ก็ชัดเจนก็คือองค์พระประจำตัว
ครับ นะครับ
แต่ในทรงดอกบัวนี้ประดิษฐานอะไร
ครับก็พระเดชคุณพ่อท่านก็ได้เรียนให้ทราบไปแล้วว่าภายในคือประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
ครับผม ครับ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
และก็พระอรหันตธาตุ ของพระอรหันต์
ครับ
หลายองค์ด้วยกัน นะครับ
ครับ
ถ้าที่เห็นเนี่ยที่ท่านเคยบอกว่าให้ดูเนี่ยนะฮะโอ้เยอะมาก
ครับผม เยอะมากเลยครับ
เยอะมากเยอะมาก
แน่นอนข้างใต้นี่ดวงแก้วเกือบ 20 ดวงนี่อยู่แน่นอน
ครับ ใช่ วันก่อนก็มีถามกันว่า ดวงที่ อาราธนาไปแล้วนะครับอัญเชิญไปแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยนะจะติดได้ไหม
ครับผม ครับผม มันใช่ไหม
ก็จะเปิดโอกาสให้ติดอีก
ที่ดีนะครับ
เพราะนั้นนะใครไปพุทธยานครั้งนี้นะครับคือ ได้ติดดวงแก้วที่อัญเชิญไปครั้งแรก
7 ดวง
7 ดวง
ข้างหลังอีก12
นี่ฮะ ต้องอาราธนาไปอีกแล้วเนี่ย
กระสา
นะฮะ
ธุ ครับผม
วันนั้น
ก็แปลว่าเสาเข็มก็ยังปิดแผ่นทองได้อยู่ก่อนที่จะมีการตอกจริง
ครับ ครับ
ดวงแก้วก็จะมีการปิดแผ่นทองได้อยู่ก่อนที่จะมีการประดิษฐานจริงนะครับ
ใช่ ครับครับ แล้วก็อีกไม่นานก็ รอฟังพระเดชหลวงพ่อก็จะอัญเชิญดวงแก้วลงอีกทีแล้วก็
ครับผม
จะไม่เห็นอีกแล้ว นะครับต้องหาโอกาสนี้
ครับผม
ชวนญาติพี่น้องนะครับไปปิดดวงแก้วให้ได้
และที่ได้มาอีกอย่างหนึ่งคือรัตนชาติอาจารย์
ครับ
บอกให้ได้ไปโปรยด้วย
ใช่ครับ
ขยายตรงนี้หน่อยครับมายังไงไปยังไงครับผม
ก็เป็นความเมตตาของพระเดชหลวงพ่อนะฮะตามหลักวิชานอกจากจะ
ครับผม
ได้ปิดทองดวงแก้วแล้วนะครับ
ครับผม
รัตนชาติเนี่ย ก็เป็นหลักวิชาอย่างหนึ่งเวลาบูชา ของที่เราเคารพเลื่อมใสศรัทธาอย่างสูงส่งเนี่ยฮะ
ครับผม ครับผม
ต้องบูชาด้วยของที่ดีที่สุด
ครับ
ก็นึกถึงโชติกาเศรษฐี นะฮะ
ทำบุญด้วยรัตนชาติ เกิดมาพบชาติปัจจุบันมีรัตนชาติ
ครับยังมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องอย่างนี้นะฮะนี่ฮะ
ไม่พร่องเลยครับผม
เพราะฉะนั้นพระเดชหลวงพ่อจึงเมตตาให้ น้อมนำเอารัตนชาติ ที่ท่าน เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับผม
ได้เอามาบรรจุแล้วก็มอบให้กับผู้ที่จะไปร่วมงานในครั้งนี้
ครับผม
ครับเพราะนั้นเราจะทำทั้งทองทั้งรัตนชาติ
โอ้
นะฮะ
ครบเงินด้วยทองด้วยรัตนชาติด้วย
ปัจจัยนะฮะทำให้ครบนะฮะ
ครับผม
ก็ถือว่าโป้งรวย
โป้งรวย
ต้องโป้งรวยด้วย
ยังไงก็ต้องโป้งรวยให้ได้
นะครับ ส่วนค้อนเนี่ยนะฮะค้อนที่ รูปลักษณ์ใหม่
ขอเศรษฐีทวัน
เศรษฐีสวรรค์นะครับ
ครับผม
ก็เรียนตรงๆว่าการถอดแบบมาก็ยากอยู่แล้ว
ครับ
การที่จะทำเป็นรูปลักษณ์นี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับถามพระอาจารย์แล้วตอนนี้กำลังลุยกันสะบั้นหันแหลกนะครับเพื่อให้ทันการเนี่ยท่านก็
โอ้โห ค้อนมีเกล็ด ครับผม
ลำพึงมาบอกว่าต้องทันนะครับนะฮะแล้วก็รูปแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
ต้องทัน ใช่
นะครับเพราะนั้น จึงเป็นค้อนอัศจรรย์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ
ครับผม
ที่เราจะได้จับกันในวันนั้น
และต้องมีเป็นเจ้าของด้วย
ครับเอากลับมานะฮะ
ครับผม
รัฐชาติไม่ต้องกลับมาโปรยเสร็จแล้วก็
โอ้อะไรก็ตรงนั้นเลย
ไปเลยเอาค้อนกลับมากับธงนะครับธง
ครับ มีธงด้วย
มีธงด้วยนะครับธงชีตังเมนะครับ
โอ้ <laughs> ครับผม อันนี้ครบชุดงานนี้ครบชุดเลยนะครับ
ครับ ครบชุดฮะ ครับ งานนี้
ครับ
หลายท่านตอนนี้กำลังคึกคักนะฮะ
ครับ
คึกคักนอกจากได้ปิดทองดวงแก้วแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่คึกคัก วันนั้นเนี่ย
ครับ
คือนอกจากจะดูคือถามผมอยู่เรื่อยนะฮะ
ว่า
ว่าเอ๊ะวันก่อนไปดูบั้งไฟนะครับ งานนี้จะดูอะไร
แล้วนั่นจะดูอะไร
ผมว่าถ้าดูตาดีๆนะฮะน่าจะขึ้นเป็นตัวนะ
ครับ
นะฮะ
มันต้องทำใจนิ่งๆสบายๆนะ
นิ่งๆทำตามหลักวิชา
ไม่แน่ไม่แน่ก็
แต่รู้สึกกระแสตอนนี้จะไปเรื่องพระบังบดแล้ว
ครับผม
นะฮะเพราะว่าพระเดชคุณพ่อท่านคุณผู้ใหญ่ก็เล่าเรื่องของผู้สำเร็จเยอะช่วงนี้
ครับผมใช่
นะฮะก็สังเกตดีๆกัน แต่พระเดชคุณพ่อก็บอกว่าอย่าอยากเห็น
ครับ
นะครับให้ใจนิ่งๆเอาไว้แล้วจะได้เห็น
ครับผมมันมองว่ามีเรื่องราวดีๆแหละที่จะมาถึงพวกเราอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่า
ฮะ ครับ
ความมุ่งมั่นตั้งใจตอนนี้ก็ต้องไปที่ตรงนี้เลยวันที่28นี่ ยังไงต้องชิตังเมให้ได้นะครับ
ครับ
นี่ต้องกลับมาพระอาจารย์นะครับ สุดท้ายและความสำเร็จทั้งหมดนี้อยู่ที่พวกเรานะครับ
ก็จะบอกว่าในชีวิตของพระเดชหลวงพ่อท่านก็ ดีใจว่าในชีวิตของหลวงพ่อเองได้สร้างเจดีย์2 องค์
ครับ
องค์แรกก็คือมหาธรรมกายเจดีย์ซึ่งเราใช้เวลายาวนานมาก
ครับ
กว่าจะรวบรวมแผ่นดิน กว่าจะได้สร้าง องค์พระกว่าจะติดตั้งกว่าจะการฉลองมหาธรรมกายเจดีย์
ครับ
ซึ่งก็เป็นจริงปัจจุบันว่ามหาธรรมกายจะเป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธจริงๆเราเป็นศูนย์กลางในการทำทุกกิจกรรมเลย
ครับผม
นะทั้งงานบวชพระก็ดีพระภิกษุมาบวชพระที่ลานเจดีย์ก็ปลื้มปิติได้เวียนเทียนเนี่ยปลื้มมากต่อหน้าพระพุทธรูป1
ครับผม ครับ
ล้านองค์
ครับ
เช่นเดียวกันเองเนี่ยอีกเจดีย์คือปทุมรัตนธรรมเจดีย์นี่แหละ เราก็ฟังแล้วว่าพระเดชพระหลวงท่านปลื้มปิติ ว่าในชีวิตได้สร้างอีกหนึ่งองค์
ครับผม
แผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ก็อยากจะบอกพวกเราว่าใครที่เคยสร้างมหาธรรมกายเจดีย์แล้วนี่นะ ก็อย่าพลาด
ครับผม
มันจะสอดคล้องกัน
ครับ
นั่นแหละและเฉพาะที่เราฟังตำนานเรื่องราวมาตั้งแต่พญานาคแม่น้ำโขงนี่แหละก็ปกป้องพุทธศาสนามาถึง 5,000 ปีแล้ว
ครับผม
เรื่องราวนี้มันเป็นตำนานอันอัศจรรย์ทีเดียวณแผ่นดินตรงนี้
ครับ
ถ้าเกิดเรานี่เนี่ยได้มีโอกาสได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมานี่แหละ มันก็เป็นการที่จะได้ช่วยกันเนี่ยแหละ ต่อสู้ปกป้องพระพุทธศาสนา
ครับ
และสำคัญก็คือว่าเจดีย์นี้ จะฉลองอายุพระเดชหลวงพ่อเราตอนอายุท่าน 70นั่นแหละพูดง่ายๆในฐานะที่พวกเราเป็นลูกหลวงพ่อเนี่ยแหละหลานคุณยายนี่แหละ
ครับผม
ก็มีความเชื่อมั่นทุกคนก็มีความรักเคารพ อยากเป็นหลวงพ่อท่านจะมีความสุขสมหวังในทุกสิ่ง
ครับผม
ปีนี้ท่านกับเราแล้วว่าอายุ70ปีหลวงพ่อ
ครับ
ท่านอยากจะหาอยากจะเห็นปทุมรัตนธรรมเจดีย์มันเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์แบบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็เป็นบุญใหญ่ของพวกเรา นี่แหละที่หนึ่งได้สร้างพระเจดีย์
ครับ
สองได้บูชาธรรมพระเดชหลวงพ่อซึ่งเป็นที่รักเคารพของเรา
ครับผม
เพราะฉะนั้นเองนี่ก็เป็นโอกาสทองท่านนั่นเองสำหรับ ปีนี้ วันเพ็ญ เดือน12ปีนี้
ครับผม
เรามีโอกาสได้สร้างบุญใหญ่อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไป
ครับ
เพราะเจดีย์นี้ก็มีแค่อีกเจดีย์เดียว
ครับผม
มหาธรรมกายเจดีย์สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วฉลองแล้ว นั่นแหละองค์พระแล้วก็ช่วยกันปิดเจดีย์ครบล้านองค์แล้ว
ครับผม
เหลือแต่ปทุมรัตนธรรมเจดีย์นั่นแหละ ซึ่งจะเป็นตัวเชื่อมโยงหลายสิ่งหลายอย่างให้แก่พระศาสนาต่อไป
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากบอกทุกคนว่านี่นะ พยายามเนี่ยไม่ใช่พยายามเรา ต้องทำนั่นแหละ
ครับผม
ต้องเป็นเจ้าของเสา
ครับ
เจ้าของค้อน ทุกสิ่งทุกอย่างคราวนี้ให้ได้
ครับผม
โดยเฉพาะท่านประธานกฐินที่เดินขบวนพระไตรเนี่ยแหละ
ครับผม
ต้องเป็นเจ้าของเสาให้ได้ ให้คู่เคียงข้างคู่กันไปตลอดทุกภพทุกชาติเลยนะขอเจริญพร
ครับผม สาธุ อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ กับภารกิจครั้งนี้เพราะว่า คือต้องเต็มส่วนเต็มเสาเต็มกอง ในวันที่ 28 นี้ซึ่งมันมีผลต่อการสร้าง 2 ปีให้เสร็จ
ครับตามที่พระอาจารย์ได้ แจ้งให้ทราบนะครับว่า ความปรารถนาเจดีย์องค์ที่สองเนี่ยจะสำเร็จได้ก็ด้วย
ครับ
ความตั้งใจของลูกๆของพระเดชพระพ่อทุกท่านนะครับ
ครับ ครับผม
ในส่วนตัวแล้วนี่สบายใจ ตั้งแต่ พระเดชพระพ่อมีดำริที่จะสร้างเจดีย์แล้ว
ครับผม
นี่หลับตาลืมตาเห็นได้เจดีย์เนี่ย
ครับผม
<laughs> แต่เห็นข้างในนี่ก็พยายามจะเห็นข้างนอกไปนั่งยืนริมโขงเนี่ยก็พยายามเห็นรูปลักษณ์ว่าความสูงประมาณ26
ครับ ครับผม
เมตรเนี่ยจะมีลักษณะยังไง การสร้างเจดีย์จริงๆมันเป็นเรื่องของชาวพุทธ
ครับผม
ที่ต้องสร้างกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แต่เนื่องจากว่า โอกาสนะครับพระเดชพระพ่อพูดอยู่เสมอว่า สิ่งสี่อย่างเนี่ยที่มาแล้วมาเลย
ครับ
ผ่านแล้วผ่านเลย
ครับผม
นั่นก็คือเวลาที่ผ่านไปทุกวัน
ครับผม
นะครับและโดยเฉพาะอันนี้เราก็เห็นกันอยู่นะครับหลวงพ่อท่านก็จะใกล้จะ70แล้ว
คือความแข็งแรงก็จะหายไปเรื่อยๆ
หายไปด้วยนะครับอันที่สองก็คือ เหมือนธนูที่วิ่งออกจากแหล่ง
ครับ
ตัดสินใจวิ่งออกไปแล้วเนี่ยนะฮะมันจะสั่งเบรกกลับมาไม่ได้หรอก
ไม่ได้แล้วครับอืม
เนี่ย ครับ แล้วก็คำพูดที่พูดออกไป
อืม
นะครับ สัจจะบารมีต่างๆที่เปล่งออกไปเนี่ยมันก็จะยืนยันในสิ่งที่เรากระทำ
ครับ ครับ
และนี่ก็คือโอกาสที่มาถึงท่านที่ได้สถาปนา ศูนย์กลางธรรมกายแห่งโลกนะครับ
ครับ
คือมีเจดีย์ต่างๆนะครับเจดีย์ ธรรมกายเจดีย์เสร็จแล้วสภาต่างๆเนี่ย ชิ้นสำคัญที่พระหลวงพ่อก็ตั้งใจไว้นั่นก็คือปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์เนี่ยฮะ
ครับผม
ก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง
อืม
โอกาสนี้ ผมเชื่อว่า องค์ที่3เนี่ยยังไม่เห็นวี่แววเลย
ยังครับยังไงไม่เห็น
นะฮะ นะฮะเอาองค์ที่2เนี่ยนะฮะเพราะนั้นลูกพระเดชหลวงพ่อนะฮะต้องทำความสำเร็จตรงนี้ให้มันเกิดขึ้น
ครับ ครับผม ครับ ครับ
นะครับ ก็ตั้งจิตปรารถนาว่าภายใน2 ปีนี้ปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ต้องสำเร็จอย่างเดียว
ครับผม
ครับผม
สาธุ นะครับเราบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดวันนี้นะครับ ที่เราได้ฟังจากหลวงพ่อนะครับเรื่องราวในอดีตเรื่องราวปัจจุบันนะครับฟังจากพระอาจารย์กับอาจารย์ลือพงษ์นะครับ ก็ลงมาที่เดิมนะครับว่าทั้งหมดนี้เรากำลังสร้างบุญใหญ่นั่นก็คือสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาณเวลานี้เราก็เห็นแล้วว่า มีคนจำนวนมากไม่เชื่อเรื่องราวของพญานาค เรื่องของบั้งไฟ ถ้าหลวงพ่อไม่ทำอะไรสักอย่างอย่างหน้าที่ตรงนี้ ก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเลือนไปเรื่อยๆแต่เมื่อสิ่งเหล่านี้บังเกิดขึ้น คนรุ่นหลังนะครับจะได้มาศึกษา และจะได้มามีความเชื่อมีสมาธิแล้วก็สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สำหรับพวกเรานะครับก็มีโอกาสได้คุยกับหลายๆท่าน หลายท่านเคยเป็นประธานเสา มหาธรรมกายเจดีย์ เสาวิหารหลวงปู่เสาคุณยาย งานนี้ไม่ควรจะลด จากเสาที่เคยทำไว้นะครับ แม้เราจะผ่านกฐินมา แต่ก็เชื่อกำลังบุญกำลังบารมีก็กำลังความตั้งใจของทุกท่านว่าสามารถทำได้แล้วหลายๆท่านก็สามารถทำได้ เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ทำได้แล้วด้วยนะครับดังนั้น ถ้าเรารวมใจกันรวมแรงกันรวมปัจจัยกัน สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับท่านพระครูธรรมธรอารักษ์ยานาโคและก็อาจารย์ลือพงษ์และปนักนะครับ
ครับ
ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนเจอกันที่ พุทธอุทยานนานาชาติวันพุธที่ 28 พฤศจิกายน 2555 ครับอนุโมทนาด้วยครับสาธุ